ซี แปดศูนย์สอง ถูกใช้ในการฝึกซ้อมรบจริงของกองทัพเรือไทยหลายครั้ง ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ช่วยเสริมแสนยานุภาพของไทยในทะเลอย่างแท้จริง
โอ้โหครับทุกคนขนาดนี้เลยเหรอ ขีปนาวุธหลักของกองทัพไทย สบายดีสบายดีสวัสดีครับผมกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกลับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้อยู่แล้วครับพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งขีปนาวุธหลักครับพี่น้องขีปนาวุธหลักของกองทัพไทยครับพี่น้องเนาะว่าจะมีรุ่นไรแน่ครับพี่น้องเนาะเมื่อได้เห็นบอกเลยเลยว่างานนี้ชาวโลกต้องอึ้งกันสนั่นครับพี่น้องเนาะเมื่อได้เห็นขีปนาวุธหลักครับพี่น้องของกองทัพไทยเนาะบ่ว่าจะเป็นเอ่อทางเรือครับพี่น้องเนาะทางน้ำทางทะเลทางอากาศครับพี่น้องเมื่อได้เห็นบอกเลยเลยว่าสุดยอดจริงๆครับพี่น้องเนาะขีปนาวุธหลักของกองทัพไทย เอาละครับพี่น้องก่อนเข้ามาเวิร์กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจครับพี่น้องเนาะในการทำคลิป เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราไปเบิ่งกันก่อนแล้วจึงมาสรุปล้างกันเติมอีกครับพี่น้องว่าเออจะเป็นแบบไรครับพี่น้องเนาะจะมีความตื่นเต้นและอลังการสำไรเมื่อได้เห็นขีปนาวุธหลักของกองทัพไทยพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันก่อนครับพี่น้องเนาะแล้วจึงมาสรุปล้างกันเติมอีกพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ Let's go.
เคยสงสัยไหมว่าประเทศไทยมีขีปนาวุธกี่ชนิด แล้วขีปนาวุธที่เรามีทรงพลังแค่ไหน ถึงเราจะไม่ใช่มหาอำนาจ แต่รู้หรือไม่ว่าไทยก็มีอาวุธลับที่พร้อมปกป้องผืนแผ่นดินไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธหลักของไทย ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า เรามีเทคโนโลยีขนาดนี้แล้ว มาเริ่มกันเลยที่อันดับหนึ่งขีปนาวุธ ดี ที ไอ วัน ในยุคที่ภัยคุกคามมีอยู่รอบด้าน ประเทศไทยไม่อาจพึ่งพาแต่อาวุธนำเข้าได้อีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของขีปนาวุธ ดี ที ไอ วัน ขีปนาวุธพัฒนาโดยฝีมือคนไทยเพื่อคนไทย ขีปนาวุธ ดี ที ไอ วัน ถูกพัฒนาโดย สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยระดับชาติ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างขีดความสามารถในการป้องกันตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งต่างชาติ โดย ดี ที ไอ วัน เป็นขีปนาวุธแบบยิงจากพื้นสู่พื้น ระยะยิงไกลราว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ติดตั้งบนรถยิงหลายลำกล้อง คล้าย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Grad ของรัสเซีย แต่ใช้เทคโนโลยีควบคุมแบบทันสมัย แม้จะไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธข้ามทวีป แต่ ดี ที ไอ วัน ก็มีเป้าหมายสำคัญในการควบคุมพื้นที่และตอบโต้ศัตรูอย่างแม่นยำในแนวหน้า เมื่อเข้าสู่ระยะพัฒนาเต็มรูปแบบสถาบัน ดี ที ไอ ได้ต่อยอดเทคโนโลยีเดิมสู่รุ่นใหม่ที่เรียกว่า ดี ที ไอ วัน จี โดย ดี ที ไอ วัน จี มีการติดตั้งระบบ จี พี เอส และ Inertial Navigation System เพื่อควบคุมทิศทางและเป้าหมายอย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ลดโอกาสพลาดเป้าเพิ่มความสามารถในการตอบโต้แบบแม่นจุด ขีปนาวุธนี้ถูกติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่หลายลำกล้อง ซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธได้พร้อมกันหลายลูก และเคลื่อนย้ายไปยังแนวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ดี ที ไอ วัน จี ถือเป็นก้าวสำคัญของไทยในการยกระดับความสามารถด้านป้องกันประเทศ เพราะมันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเองและความภูมิใจของคนไทย มาต่อกันที่อันดับ สอง ขีปนาวุธต่อต้านเรือ ซี แปดศูนย์สอง ในกลางมหาสมุทรที่ที่ไม่มีที่กำบัง ไม่มีภูเขาไม่มีป่า มีเพียงเกลียวคลื่นและภัยที่มองไม่เห็น หนึ่งในอาวุธที่ศัตรูทางทะเลกลัวที่สุดก็คือ ขีปนาวุธต่อต้านเรือ ซี แปดศูนย์สอง ซี แปดศูนย์สอง คือขีปนาวุธนำวิถีพัฒนาจากประเทศจีน ออกแบบมาเพื่อใช้ทำลายเรือรบของฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะ ความเร็วแม้ไม่เหนือเสียง แต่ความแม่นยำและระบบติดตามเป้าหมายของมันถือว่าทันสมัยในยุคเดียวกัน ขีปนาวุธนี้มีระยะยิงราว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และใช้หลักการบินระดับต่ำเลียบผิวน้ำทำให้เรดาร์จับได้ยาก โดยเฉพาะเมื่อยิงจากเรือรบในเขตทะเลจริง มันเปรียบเสมือนตาเหยี่ยวที่โฉบเข้าโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว กองทัพเรือไทยได้จัดซื้อ ซี แปดศูนย์สอง มาใช้งานกับเรือรบหลวงหลายลำ เช่น เรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงตากสิน หนึ่งในจุดเด่นของ ซี แปดศูนย์สอง คือระบบนำวิถี Active Radar Homing ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย เมื่อปล่อยออกจากแท่นยิงขีปนาวุธจะบินต่ำเลียบผิวน้ำทำให้สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านได้ และเมื่อใกล้เป้าหมาย มันจะเร่งความเร็วเพื่อพุ่งทะลวงเข้าใส่ หัวรบของ ซี แปดศูนย์สอง มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายร้ายแรงแก่เรือรบขนาดกลางถึงใหญ่ ในหลายปีที่ผ่านมา ซี แปดศูนย์สอง ถูกใช้ในการฝึกซ้อมรบจริงของกองทัพเรือไทยหลายครั้ง ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ช่วยเสริมแสนยานุภาพของไทยในทะเลอย่างแท้จริง มาต่อกันที่อันดับ สาม ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ Sidewinder Python ในสงครามทางอากาศความเร็วไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ใครล็อกเป้าได้ก่อนนั่นต่างหากคือชัยชนะ และหนึ่งในขีปนาวุธที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนก็คือ Sidewinder เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้ พัฒนาจากสหรัฐตั้งแต่ยุคสงครามเย็น มันคือหมัดเด็ดของเครื่องบินขับไล่ทั่วโลก และยังคงใช้งานจนถึงปัจจุบันในเวอร์ชันใหม่ๆ ขีปนาวุธนี้มีความเร็วมากกว่า สองจุดห้า มัคหรือกว่า สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ระบบนำวิถีแบบอินฟราเรดติดตามความร้อน Heat Seeking ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายจากท่อไอพ่นของศัตรูได้แม้จะอยู่ระยะประชิด เครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า อี ทับ F เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทย ก็ใช้ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder ในการฝึกและพร้อมรบมาโดยตลอด ถือเป็นอาวุธหลักที่ไทยไว้ใช้ในการรบ แต่สงครามยุคใหม่ต้องการอะไรมากกว่าแค่ล็อกแล้วลั่น นั่นคือจุดที่ขีปนาวุธ Python สี่ จากอิสราเอลเข้ามาเสริมเขี้ยวเล็บของไทย Python สี่ เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้รุ่นใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยี Lock On After Launch และสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้แม้อยู่ใน dogfight ที่รุนแรง หัวนำวิถีของ Python สี่ ใช้ระบบ Imaging Infrared ที่แม่นยำสูง พร้อมมุมการล็อกเป้าเกือบ เก้าสิบ องศา และสามารถทำงานร่วมกับหมวกนักบิน Helmet Mounted Sight หมายความว่านักบินมองไปทางไหน ขีปนาวุธก็ยิงตามไปได้ ปัจจุบัน Python สี่ ถูกใช้งานในฝูงบิน เจ เอส สามสิบเก้า Gripen ของกองทัพอากาศไทย เสริมความสามารถให้ครองน่านฟ้าไทยได้อย่างเหนือชั้น เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder คือตำนานที่ยังคงเฉียบคม ส่วน Python สี่ คืออนาคตแห่งการรบเหนือเมฆ และเมื่อทั้งสองอยู่ในมือของนักบินไทย ก็ไม่มีน่านฟ้าใดที่เราปกป้องไม่ได้ มาต่อกันที่อันดับ สี่ ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศฮอก่อนที่เครื่องบินจะรุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าได้ พวกมันต้องฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศให้รอดเสียก่อน และหนึ่งในอาวุธสำคัญที่กองทัพไทยใช้ปกป้องน่านฟ้ามานานก็คือขีปนาวุธ เอ็ม ไอ เอ็ม ยี่สิบสาม Hawk เอ็ม ไอ เอ็ม ยี่สิบสาม Hawk เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลาง พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น แต่ได้รับการอัปเกรดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ขีปนาวุธ Hawk สามารถยิงเป้าหมายได้ไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีแบบ Semi Active Radar Homing โดยอาศัยเรดาร์จากฐานยิงในการชี้เป้า ไทยได้รับระบบนี้มาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ และติดตั้งในจุดยุทธศาสตร์ เช่นกองบินและเมืองสำคัญ ถือเป็นกำแพงด่านแรกที่คอยสกัดเครื่องบินศัตรูจากระยะกลาง แต่โลกไม่ได้หยุดพัฒนาไทยเองก็ต้องมีระบบใหม่ เสริมให้ทันยุคสมัย และหนึ่งในระบบที่ถูกจัดหาเพิ่มเติมก็คือขีปนาวุธ เค เอส หนึ่ง เอ จากจีน เค เอส หนึ่ง เอ เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรุ่นปรับปรุงจาก เอช คิว สิบสอง ของจีน มีระยะยิงไกลประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร และใช้ระบบเรดาร์ควบคุมไฟแบบทันสมัย ข้อได้เปรียบของ เค เอส หนึ่ง เอ คือความคล่องตัวสูงใช้รถเคลื่อนที่ลากจูง ทำให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งยิงได้รวดเร็ว และตอบสนองภัยคุกคามแบบทันควัน กองทัพไทยนำ เค เอส หนึ่ง เอ เข้าประจำการ เพื่อเสริมการป้องกันน่านฟ้าร่วมกับฮอคถือเป็นระบบที่ช่วยอุดช่องว่าง และเพิ่มมิติป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นฮอคจากตะวันตก หรือ เค เอส หนึ่ง เอ จากตะวันออก ทั้งสองต่างทำหน้าที่เป็นโล่เหล็ก ปกป้องน่านฟ้าไทยจากภัยคุกคามทุกทิศ เพราะในสนามรบยุคใหม่การยึดครองฟ้าคือการยึดอนาคต มาต่อกันที่อันดับ ห้า ขีปนาวุธฮาพูน ในโลกของการรบทางทะเลมีขีปนาวุธอยู่รุ่นหนึ่ง ที่ถูกขนานนามว่านักล่าเรือรบมานานกว่า สี่สิบ ปี และขีปนาวุธนั้นก็คือ อาร์ จี เอ็ม แปดสิบสี่ ฮาปูนจากสหรัฐอเมริกา เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือ ที่สามารถยิงจากเรือรบ เครื่องบิน หรือแม้แต่เรือดำน้ำ จุดเด่นของมันคือการบินต่ำเหนือผิวน้ำ Sea Skimming เพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ศัตรู จากนั้นจึงพุ่งเข้าชนเป้าหมายด้วยความเร็วเสียง ฮาพูนมีหัวรบหนักถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม สามารถทำลายเรือขนาดใหญ่ เช่น เรือฟริเกต หรือเรือบรรทุกสินค้าได้ในการยิงนัดเดียว ราชนาวีไทยมีการใช้งานฮาปูนมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยติดตั้งบนเรือฟริเกตชั้นนเรศวร เช่นเรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงตากสิน ถือเป็นอาวุธหลักในการป้องกันน่านน้ำไทยจากภัยคุกคามทางทะเล หากการยิงจากเรือผิวน้ำยังสามารถถูกตรวจจับได้ การยิงขีปนาวุธจากใต้ทะเลจึงกลายเป็นอาวุธเงียบที่ร้ายที่สุด เรือดำน้ำที่สามารถยิงขีปนาวุธได้จะเปลี่ยนเกมการรบในทะเลทันที เพราะสามารถเข้าใกล้เป้าหมายแบบไร้เสียง แล้วโจมตีแบบสายฟ้าจากระยะไกล ราชนาวีไทยมีการเตรียมความพร้อมเพื่อใช้งานขีปนาวุธจากเรือดำน้ำ โดยเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที่หยวนคลาสจากจีนที่จะเข้าประจำการในอนาคต มีความสามารถในการยิงขีปนาวุธผ่านท่อตอร์ปิโด เช่น ซี เอ็ม เจ็ดร้อยแปด ยู เอ็น บี หรือ วาย เจ แปดสิบสอง ซึ่งเทียบชั้นฮาปูนได้ เมื่อไทยมีเรือดำน้ำที่ยิงขีปนาวุธได้สำเร็จ ศักยภาพในการป้องกันทะเลของไทยจะก้าวสู่ยุคใหม่ จากการเฝ้าชายฝั่งสู่การครองอำนาจใต้น้ำอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นฮาปูนที่ยิงจากผิวน้ำ หรือขีปนาวุธจากเรือดำน้ำที่เงียบงัน ทั้งหมดนี้คือเขี้ยวเล็บที่จะเปลี่ยนไทย จากผู้เฝ้าชายฝั่ง สู่ผู้ครองทะเลในยุคใหม่
โอ้โหครับพี่น้องเนาะหลังจากเออฮับส้มฮับพังคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วครับพี่น้องเนาะถือว่าเป็นขีปนาวุธเออหลักที่ยิ่งใหญ่และอลังการมากๆครับพี่น้องเนาะของกองทัพไทยครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาวไทยด้วยครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้ไปแล้วมีความคิดเห็นจังไดครับพี่น้องเนาะมีความรู้สึกจังไดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เบิร์กเอาขีปนาวุธหลักของกองทัพไทยมาให้เบิ่งมารับชมรับเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะว่าจะ ยิ่งใหญ่และอลังการส่ำใดครับพี่น้องเมื่อได้เห็นเนาะงานนี้บอกได้เลยว่าชาวโลกต้องตะลึงครับพี่น้องเมื่อได้เห็นขีปนาวุธหลักของกองทัพไทยครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เบิร์กขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องขอบใจขอบคุณในไลน์ที่เขามารับมาชมเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมสบายดีเด้อบ๊ายบายพ้อกันใหม่ อี พี หน้า